สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊ก Millennium สาม หกตัวละครเซิร์ฟของเกมต้นผม ลุงภูครับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยพร้อมกับมีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะครับ <laughs> นะครับวันนี้เราอยู่ที่โซซุนตก นะครับมาล่าบอสจักรพรรดิหลิงเนาะเพื่อนๆนะครับเพื่อที่จะมาตามหาป้ายช้างสี่ขาดาวแดงนะครับเพราะว่าป้ายช้างสี่ขาดาวแดงนี้ นะครับตกจากบอสตัวนี้นะครับจักรพรรดิหลิงถึงจะตกยากนะครับแต่เราก็ต้องล่า <laughs> นะครับเพราะว่าถ้าไม่ล่าตัวนี้นะครับก็ต้องไปล่าบอสอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือแม่ทัพเทพสวรรค์นะครับ องคลักษ์ค้อนนะครับอันนั้นก็บอสชุดเลเวลร้อย เจ็ดสิบห้าเท่ากันมั้งนะครับร้อยเท่าสิบห้าเท่ากันนะครับอันนี้จะเป็นบอส อาวุธนะครับ บอสอาวุธนี่ก็เพื่อนๆทุกคนคงจะมีอาวุธใหม่ๆกันครบทุกคนหมดแล้วนะครับส่วนผมผมมาล่าตัวนี้เพราะว่าหนึ่งนะครับเพราะว่าคนไม่ค่อยล่าเท่าไหร่ เพราะว่า ถ้าเราไปล่าที่นู่นนะครับบอสชุดนี่ก็ให้เพื่อนคนที่ยังขาดชุดขาดอะไรอยู่ล่าไปดีกว่านะครับเราก็มาล่าตัวนี้นะครับก็ได้ป้ายสี่ขาเหมือนกันนะครับถึงตัวนี้จะได้ไม่ครบนะครับไม่ได้พวกผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมใหม่พวกอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าผ้าคลุมใหม่นี่จะไปตกที่เนี่ยผ้าคลุมพวกนี้นะครับผ้าคลุมใหม่เนี่ยนะครับมันจะไปตกที่ บอสตัวใหม่นะครับก็อยากได้ผ้าคลุมใหม่กับเขาเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นผ้าคลุมที่ได้มาจาก ที่ได้มาจากบอสชุดนะครับที่ได้มาจากบอสชุด อ้าวนี่ก็ใส่เลยแล้วกันนะครับ พอดี อันนี้เป็น สอง โอ นะครับ สอง โอ ที่ทำไมต้องตีผ้าคลุมใหม่ใช้นะครับทั้งที่ผ้าคลุมเก่านี่ผมมีนะครับบวกสิบสี่บวกสิบห้าอยู่แล้วนะครับก็คือค่าพลังป้องกันล่างใช่ไหมสิบสี่ สิบสี่ นะครับแล้วค่ากายนี้สิบห้านะครับอันนี้กายเท่าไหร่นะครับอันนี้กายเก้านะครับกายเก้า แล้วแล้วก็ ไอ การป้องกันเปอร์เซ็นต์ต่างๆนะครับไฟปกป้องหกอย่างเงี้ยนะครับเซียนปกป้องหก สะบั้นปกป้องหกอะไรพวกนี้นะครับและที่สำคัญที่สุดที่ชอบมากๆก็คืออัตราหลบหลีกสิบนะครับ อันเก่านี้อัตราหลบหลีกห้านะครับอันนี้ก็คือผ้าคลุมทองนะครับอัตราหลบหลีกห้าก็ ซื้อมาไว้แล้วก็ประยุกต์ใช้เอาครับเพื่อนๆนะครับว่า ว่าเราจะใช้นะครับ กายมาสองร้อยสี่สิบใช่ไหม <laughs> เพิ่มเลือดไปก่อนนะครับได้เปรียบนะครับกายมาสี่ร้อยแปดสิบตอนนี้มีเลือดอยู่เท่าไหร่ตอนนี้มีเลือดตัวนี้มีเลือดอยู่ สองหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับถ้า เปลี่ยนผ้าคลุมใหม่เป็นเท่าไหร่ปั๊บ ผ้าคลุมใหม่มา สองหมื่นแปดร้อยสามสิบสี่ นะครับ ก็ถือว่าเลือดเยอะเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็ค่อยๆประยุกต์ใช้เอาครับว่าบอสแต่ละตัว ผมมีผ้าคลุมสำรองเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม ก็คือจะเลือกใช้เอานะครับ ว่าบอสตัวนี้เราจะใช้ผ้าคลุมอะไรนะครับ อยู่ที่บอส เสื้อคลุมก็เหมือนกันนะครับ ผมก็จะเก็บ เก็บ เก็บ ก็จะตีสำรองไว้นะครับ ก็จะตีสำรองไว้ พวกเสื้อคลุมเนี่ย ก็จะตีสำรองไว้เหมือนกัน ม้าก็เหมือนกันนะครับ ม้าก็เหมือนกัน ก็จะมีม้านี่บวกสิบหกเลยนะ <laughs> ต่ำสุดบวกสิบสี่ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นสำรองไว้นะครับ เวลาเราจะโยกใส่บอส สมมติว่าบอสตัวนี้ เอามาขวางบอสไว้ โทษโทษนะครับ สมมติว่าบอสตัวเนี้ยนะครับ มันใช้ damage อะไร โจมตีสับ โจมตีสะบั้น เราก็เลือกใช้เอานะครับ อันนี้ปกป้อง skill คุณพลอย่างเงี้ย ถ้าบอสตัวไหนที่มี มันจะมีบางตัว บอสบางตัวนี่มันจะบล็อก skill คุณพล เราจะฮิวไม่ได้ นะครับ เราจะฮิวไม่ได้ อย่างบอสพวกนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่สำหรับผมนะครับ เพราะว่ามันฮิวได้นะครับ แต่ถ้าบอสบางตัวเนี่ย มัน มันทำให้เราฮิวไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเลือกใช้บอสนะครับ เรา เราก็ต้องเลือกใช้สิ่งที่มันไม่ให้ผลึก skill คุณพลเรานะครับ ก็คือใช้ม้าตัวเนี้ยนะครับ คือป้องกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแทบจะไม่ติดผลึก skill คุณพลนะครับ ติดผนึกนะ ไม่ใช่ผลึกนะครับ แทบ แทบจะไม่ติด ก็ต้องใช้พวกนี้นะครับ แล้วก็ skill ไม้ตายจะไม่โดนหมด ไม้ตายก็จะเป็นสายโจมตีเนาะนะครับ ถ้าเป็นสาย heal อย่างพวกเนี้ยนะครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกนี้นะครับ ก็มาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นพวกนี้นะครับ ดึงลงมาตรงไหนดีนะครับ จะได้ไม่ไปบังบอสบังเหมือนเดิม <laughs> เนี่ยนะเพื่อนๆก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้อย่าเพิ่งไปทิ้งมันนะครับ อย่าไปทิ้งมัน แต่นี้ผมมือสุดท้ายนะครับ ก็ไม่ได้ตีบอกสิบเจ็ดดอกนะครับ เพราะว่าเสียดายของนะครับ ไม่ได้ว่าเสียดายอาวุธนะ เสียดายหยกนะครับ ทำไมถึงเปลี่ยน ทำไมถึงเปลี่ยนอาวุธนะครับ ทำไมถึงเปลี่ยน เพราะว่า โยกมาฝั่งนี้ มาบังฝั่งนี้ ทำไมถึงเปลี่ยนนะครับ ทั้งที่มีบวกสิบหก ทำไมถึงเปลี่ยนมาใช้ดาบบวกสิบห้านะครับ เพื่อนๆดูค่า status มันนะครับ ถ้าพัดที่บวกสิบหกนี้กายเนี่ยมีแค่สองร้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นอาวุธคลาสหนึ่งร้อยสามสิบห้านี่กายนะครับ กายนี่มีประมาณพันหนึ่ง พลังกายบวกห้าร้อย แล้วก็กายบวกห้าสิบอีกนะครับ ก็จะประมาณห้าร้อยเนาะ ก็ราวๆนั้นนะครับ พลัง skill สี่ร้อยเงี้ยนะครับ ก็จะบวกกันขึ้นมา เพื่อนๆก็ดูเอานะครับว่าค่ามันเพิ่มขึ้นมาเยอะต่างกันนะครับ คนไหนที่ใช้อาวุธเก่าอยู่นะครับ ท่านก็จะได้อยู่บวกสิบหก บวกสิบเจ็ด แต่ว่าสิ่งที่ท่านไม่ได้ไม่ได้กับอาวุธใหม่ก็คือ ท่านจะไม่ได้ค่ากายนะครับ ปัญญาเนี่ย ปัญญาอาวุธเก่าที่เจ็ดสิบ ปัญญาอาวุธใหม่อยู่ร้อยสิบ ตบะสี่สิบห้า อาวุธเก่าไม่มีตบะสี่สิบห้านะครับ ก็คือ คือของใหม่ก็ย่อมดีกว่าของเก่าแล้วครับ <laughs> เออไม่ใช่ไม่ใช่เมียนะไม่ใช่เมียไม่ใช่สามีนะอันนี้หมายถึงว่าไออาวุธเนาะนะครับได้กันไหมมาดูกันนะครับได้กระถางวิเศษนี่ เหล็กร้อยหลอม นะครับยอดเหล็ก ก็ประมาณนี้นะครับการตีบอสล่าบอสเนาะนะครับมันอยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับไม่ใช่ว่า ทำตัวเองดีแล้วนะครับจะตีของตกง่ายจะได้ของดีรัวๆไม่ใช่นะครับมันมันไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่ ดวงนะครับมันอยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดวงล้วนๆเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ